โอ้โหโอ้ โอ้ นู่น อู้
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ ลุงเนตรพามาลุยปักเบ็ดหมายธรรมชาติครับ หมายนี้ลุงเนตรก็เคยมาบ่อย วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ปักเบ็ดเหยื่อเขียดตะโมเหมือนเดิมครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ ไปลุ้นด้วยกันจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> ช่วยกันลุ้นนะครับ ลุงเนตรก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวปักเบ็ดเสร็จก็ บึก <laughs> วันนี้มีมะขามเปียกมาด้วยครับ <laughs> มะขามเปียกแก้มผู้เห็น ไม่มีอะไรแก้ม ลุงเนตรเล่นมะขามเปียกครับวันนี้ เย็นมาแรงมาก็ส้มปากไว้ครับ มันถึงเวลาตะวันเปียงปากก๊อก หาอยู่หากินแบบลุงเนตร ได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าหากินกับธรรมชาติ ไม่ต้องเอาเยอะครับ แค่พอได้ตำน้ำพริกก็พอใจละ ลุงเนตรก็ปักเบ็ดยี่สิบหลังเหมือนเดิม ตะวันก็จะตกดินแล้วครับ ได้เวลาพุ่งแงนแล้ว จะที่จะทางเอ้ย ขอปลาหน่อยเนอะวันนี้มาปักเบ็ด ขอพอได้ตำน้ำพริกเก่าละ เดี๋ยวปักเบ็ดเสร็จไปยอกกุ้งแหงนด้วยกัน หลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปยามเบ็ดด้วยกัน เอาแหถี่มาลง ปลาขาวเยอะ ไป เรียบร้อยแล้วครับ บึก แกล้มมะขามเปียก <laughs> เหนื่อยครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตร เดี๋ยวเผาหัวยอกผู้แงน ก็หายเหนื่อยแล้วครับ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ปลา วันนี้ลุงเนตรเล่นมะขามเปียกกับเกลือเม็ดครับ <laughs> แก้มผู้แงน เอฟ ซี แนะนำมาหลายคนเลย ให้พกมะขามเปียกมาด้วย ลุงเนตรจัดครับวันนี้จัดเลย ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ มาหาอยู่หากินแบบเนี้ย คนทางเหนือเขาถือครับ ก่อนจะกินอะไรก็ขอให้เจ้าที่ก่อน เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แงนด้วยกันเนอะวันนี้มาหาปลาขอให้ได้พอตำน้ำพริกก็เอาละ เอา กับแก้มให้เจ้าที่หน่อย ขามเปียกครับกับเกลือ เอากินกับแก้มด้วยกันนี่ อืม ต่อไปลุงเนตรครับ ไหลเลือดไหลลมยามแรง ถึงเวลามาก็แบบนี้ครับ ลุงเนตรก็ ไม่สนับสนุนนะครับผู้แงนเนี่ย เบาได้เบา ชอบใครชอบมันครับวันนี้ได้กับแก้มชั้นยอด มะขามเปียกกับเกลือเม็ด มาครับแงนด้วยกัน กินผู้แงนกับลุงเนตรบึก มะขามเปียกล้างคอ อืม เข้าท่าครับ โบกเดียว ลงถึงไหนร้อนถึงนั่นเลย ของแมลงครับของป่า หาอยู่หากินแบบลุงเนตรไม่เอาเยอะครับ แค่พอได้กินก็เอาละ บรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตรครับ ก็จะประมาณเนี้ย ยอกเห็นสักโบกครับ แค่เจ็บหลังเจ็บเอว บึก มันเปรี้ยวครับ แต่ก็ล้างคอได้ดีเลย เดี๋ยวรอมืดสักหน่อยครับ เราพยายามเบ็ดด้วยกัน จะได้สักตัวหรือเปล่าเนาะวันนี้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ หมายแบบนี้หมายธรรมชาตินะครับ ลุงเนตรก็ไม่มั่นใจว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่า โบกที่สามครับ แค่เจ็บหลังเจ็บแอว แต่เบาได้เบานะครับ ยอก บึก อืมมะขามก็เปรี้ยวได้ที่เลยครับ โอ้ขนลุกเลย แต่ล้างคอได้ดีเลย <laughs> เอฟ ซี ได้นำมาครับ มะขามเปียก เกลือเม็ด วันนี้ลุงเนตรไม่เผาปลาครับ พอจะได้ปลาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เกือบมืดแล้วครับ ยอกครับยอก เริ่มได้ที่ครับ <laughs> มาแงนครับแงน บึก มะขามเปียก เข้ากันเลย เปรี้ยว เจ้าที่กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับกับแก้มวันนี้มะขามเปียกกับเกลือ เปรี้ยวครับ ถ้าวันนี้ลุงเนตรไม่ได้ปลาก็ถือว่า มาชมบรรยากาศการปักเบ็ดกับลุงเนตรนะครับ เพราะมันไม่แน่นอนนะครับออกมาหาอยู่หากินแบบลุงเนตรเนี่ยถ้าวันไหนได้ตัวสองตัวดีใจมากครับลุงเนตร ไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ตัวครับ ลุงเนตรก็ดีใจละ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ ลุงเนตรชอบมาคนเดียวครับมาแบบนี้มันเงียบดี มีผู้แหงนเป็นเพื่อน มีความสุขครับ สบายใจด้วยนั่งอยู่เงียบๆดูบรรยากาศดูธรรมชาติบ้านเราแค่นี้ก็พอใจครับ ปักเบ็ดยี่สิบหลังเหยื่อเขียดตะโม <laughs> แต่ที่แน่ๆลุงเนตรขอเจ้าที่เจ้าทางแล้ว แล้วก็ แงน <laughs> ลุงเนตรก็บอกทุกครั้งนะครับว่าลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับเรื่องผู้แหงนเนี่ย ชอบใครชอบมัน เย็นมาก็แก้เจ็บหลังเจ็บแอว หรือพูดง่ายๆ บริหารตับครับ <laughs> บริหารบ่อยๆตับแข็ง แรง บึก <laughs> อืม ของมันแรง ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำกับแก้มชั้นดีเลยชั้นเยี่ยม มะขามเปียกกับเกลือเม็ดครับ สุดยอด พรุ่งนี้จะกินข้าวได้หรือเปล่าไม่รู้ เข็ดฟัน เดี๋ยวมืดอีกหน่อยนึง เราค่อยไปยามเบ็ดด้วยกันนะครับ ดูกี่รอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มืดแล้วครับ เดี๋ยวลุงเนตรย่อแหมสักโบก ก็ ไปยามเบ็ดด้วยกัน ยุงเยอะครับบ้านลุงเนตรยุงเยอะมากเย็นมาก็บริหารตับแก้ปวดหลังปวดเอว อีกแก้วเดียวครับ แล้วก็พยายามเบ็ดด้วยกัน ไปลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหม บึก ยอด เรามาดูหลังแรกด้วยกันนะครับ จะกินหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหม หลังแรกทำงานไหม โอ้โห ไม่กินครับ หลังที่สอง โอ้ ก็ไม่กินครับอยู่เหมือนเดิม หลังนี้ทำงานหรือเปล่า เหี่ยวไปสองหลังแล้วครับ อืมโอ้ เอาแล้วครับ โอ้ โดนละโดนละ <laughs> นี่ครับ ดึงเบ็ดไม่ลงเลย ตัวสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละไม่เหี่ยวแล้วครับพอได้ตำน้ำพริกแล้ว ตัวใหญ่นะครับเนี่ย สวยเลย โอ้โหย พอได้ตำน้ำพริกครับ เดี๋ยวเนตรปลดก่อน โอ้อ้วนตึกเลยครับ ไม่รู้กินอะไรเข้าไป ดูครับ นี่ครับ ท้องอ้วนตึกเลย ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ไม่แห้วละ จะเอาเผากินกับผู้แงนก็ เดี๋ยวเมียด่า <laughs> ไม่เผาครับ แก้ม มะขามเปียกก็อร่อยแล้วครับ ตักไว้อีกเดี๋ยวดูอีกรอบ ยังไงพรุ่งนี้เช้าว่ากันอีกที แต้มหนึ่งแล้วครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่กินครับ นู่น เขียดอยู่อย่างเก่า อืม หลังนี้ก็ไม่กิน โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ โอ้ยหลังนี้ ตีเขียดตายครับ <laughs> เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ใหม่ อืมนี่ก็ไม่กิน อืม อู้นี่เขียดอะไรครับเนี่ย ตัวสวยเลยครับ กินได้หรือเปล่า เออสวยเลยครับ บ้านลุงเนตรเยอะมากนะครับเนี่ยเขียดแบบเนี้ย เขียดตะปาบก็ไม่ใช่นะครับเอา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  ตัวสวยเลย โอ้ไปแล้ว กินหรือเปล่าหลังนี้ ว่าไงโอ้อยู่อย่างเก่าครับไม่กิน เหลือหลังเดียวครับเป็นรุ่นด้วยกัน ดูหลังสุดท้ายครับ ไม่กินครับ เดี๋ยวดูอีกรอบ ได้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้เช้าลุกอีกที ไปย่อผงแงนต่อครับ โอ้ย เด็กตัวนึงครับ ก็ยังดีถือว่าไม่แห้ว ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวดูอีกรอบนึง ถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันครับ ตั้งไฟก่อน ยังดีครับที่ได้ตัว ย่อผงแงนต่อครับ โอ้ย แต่ลุงเนตรว่าเข้าท่าเลยมะขามเปียกนะครับ วันนี้ไม่เผาปลานะครับได้ตัวเดียวเอง ได้แค่นี้ก็ดีใจครับ ไม่จำเป็นต้องได้เยอะมากมายอะ แกเหนื่อยครับบริหารตับบึก อืม ใช้ได้ใช้ได้ ฝนก็ทำท่าจะตก โอ้ยเปรี้ยว ฟ้าแลบโอ้โหฟ้าแลบ ดูอีกรอบน่าจะทันแต่ปลาตัวเดียว เนี่ยไม่ด่าละ อีกโบกเดียวครับไปดูเบ็ด ได้ไปได้ก็เจ้าปีกบ้าน พรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่ตอนเช้า บึกบริหารตับครับ เบาได้เบา แงน ไปดูเบ็ดครับดูอีกรอบเดียวกลับบ้านละ โอ้ โอ้ยหลังแรกทำงานแล้วครับ โอ้ยดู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  ดูเบ็ดดูเบ็ด โอ้ยโดนแล้วครับโดนละ ไม่รู้ว่าปลาอะไรโอ้โห อืม แบบนี้ก็ยังชั่วครับรอบสอง อืมปลาอะไรเอ่ย <laughs> ปลาอะไรเอ่ย ติดหรือเปล่า โอ้ยดูมันดึงครับดูมันดึง โอ้ ช่อนนี่แหละครับช่อน เอาเร็วเลยเต็มที่ ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ แบบนี้ก็ยังชั่วครับ แค่นี้ลุงเนี่ยก็ดีใจละรอบละตัว อืม ฮ่าไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก นี่ครับ มานครับมาน เดี๋ยวนี่ปลดก่อน แต้มที่สองครับ ไม่ใหญ่ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ แค่นี้ลุงเน่ก็ดีใจแล้วครับที่ได้ตัว ต้องได้เยอะก็ได้ มานมันมานนะครับ ตำน้ำพริก วันนี้เช้าลุ้นต่ออีกทีว่าจะหมานหรือเปล่า เหยื่อเขียดครับเหยื่อเขียดได้ผลเหมือนกันครับ ปักไว้ต่อ โอ้ยหลังนี้ตีครับ เบ็ดแขวนอยู่ข้างบนนี่เลย หลังที่สองครับเนี่ย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ หลังนี้เอาหรือเปล่า รอบแรกก็ไม่กินนะครับ ไม่กินครับอยู่อย่างเก่า <laughs> อุ้ยหลังนี้เบ็ดหายครับ เบ็ดหายจริงๆด้วย กินแน่แบบนี้ ถ้าเบ็ดเป็นโอ้โหเบ็ดจมน้ำเลย นี่ครับ โอ้ติดหรือเปล่า โอ้ ติดไหมเนี่ยโอ้ โอ้ยหลุดครับหลุด โอ้โหดูครับ เอ้ยกินแบบนี้น่าจะเป็นปลาไหลหรือเปล่า ม้วนแบบนี้ครับ มันหมุนสายเหลือนิดเดียวเองอ่ะน่าจะเป็นปลาไหลนะครับแบบเนี้ย ใส่เยอะไหมครับ ไปครับลุ้นต่อครับโอ้ ลื่นครับลื่น ลื่นรู้ผู้แงนไม่รู้เยอะเกินไป อืมหลังนี้ก็ไม่กินครับมาเมื่อไหร่ก็ไม่กินโอ้หลังนั้นกินครับกินครับโอ้ ลื่นครับลื่นอืม ไอ้ ลื่นนิดหน่อยครับ <laughs> ต้องใส่ผู้แงนเยอะไปหน่อย <laughs> เหยื่อหายเลย นี่ครับ มีเช้าไหวกันอีกทีลื่นครับตรงนี้ครับ ลื่นมาก หลังสุดท้ายครับ กินหรือเปล่าโอ้ อะไรจะขนาดนั้น ผักตบชวาเต็มเพียบเลยครับ อืม เดี๋ยวต้อง ย้ายที่ดีกว่า อืมลื่นอีกแล้วครับ ตรงนี้ย้ายที่ แบตโทรศัพท์ก็หมดแล้วครับตอนนี้ ย้ายมาปักตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นด้วยกันครับ กลับบ้านก่อน ผลงานคืนนี้ครับสองตัวโอ้ยเขียดออกอีกแล้ว นี่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ ได้แค่นี้ลุงเนตรก็ดีใจแล้วครับ ถึงไม่ได้เยอะแต่ก็พอได้ตำน้ำพริก กลับบ้านก่อนครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นด้วยกัน สวยครับสวย สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ลุงเนตรมาเก็บเบ็ดสายหน่อยเมื่อคืนหนักครับ แหงนเยอะไปหน่อยบำรุงตับเมื่อคืนได้ไปสองตัวยามเบ็ดสองรอบเดี๋ยวมาดูเช้านี้จะได้สักตัวหรือเปล่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ เรามาดูคันแรกนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับเนี่ยน้ำขึ้นเยอะเลย โอ้กินครับแต่ไม่ติด เหยื่อหมด โอ้ยลื่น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  หลังที่สองก็กินครับ แต่ไม่ติด อืม เหี่ยวสละมั่งเช้านี้ โอ้หลังนี้กินครับ โอ้ติดหรือว่าหลุด กินนะครับเนี่ย ติดหรือเปล่าสายตึงๆโอ้ติดครับ โอ้ยตายเลย <laughs> ตัวใหญ่ด้วย ติดจนตายครับ เมื่อคืนลุงเน่ดูดูเบ็ดสองรอบแล้วนะครับเนี่ย เสียดายครับ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ นานมาดู ช่อนครับช่อน ติดตายเลย ถือว่าหมานอยู่ครับ อืมลื่น ไม่กินครับคันนี้ ทานที่สวยแล้วไม่กิน ได้ตัวหนึ่งครับแต่ตายติดเบ็ดตายเลย ลุงเนตร นานมาดูครับเมื่อคืนกลับบ้านก็ ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ โอ้โอ้ลื่นลื่น ไม่กิน ที่สวยเลย พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับตัวเดียว ลื่น หลังนี้กินหรือเปล่าโอ้หลังนี้กินครับกินกิน นู่น อู้ อู้ โอ้โหดูเบ็ดดูเบ็ดดูเบ็ด กินครับกิน แบบนี้ค่อยชั่วหน่อย โอ้ยเบ็ดดึงแรงเลย มาดึงเบ็ดครับ <laughs> โอ้โหโอ้ อู้ อู้ ช่อนครับช่อนหมานครับหมาน ช่อนครับตัวไม่ใหญ่ แต้มที่สองครับ พอเด็ดตำน้ำพริก ถุงเหลืองก็หมันใช้ได้เลยครับ <laughs> เช้านี้ ฝนมันตกมันลื่นครับตะลิง เช้านี้ได้สองตัวครับ ตายตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่ง พอได้ตำน้ำพริกครับถือว่าไม่แห้ว หลังจากเมื่อคืนได้สองตัว ลุงเนตรก็พามาหาอยู่หากิน ปักเบ็ดบ้างทอดแหบ้างวนไปวนมาอยู่แบบนี้ครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก